สวัสดีค่ะ Horo with Sis กลับมาพบกับทุกท่านแล้วนะจ๊ะ รอบนี้ก็เป็นตาของคนที่เกิดวันพฤหัสแล้วนะ ว่าดวงรายสัปดาห์ของคนเกิดวันพฤหัสเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง รอบนี้จะกินระยะเวลาวันที่ ห้า ถึง สิบเอ็ด เดือนธันวาคมนะจ๊ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่าสำหรับคนเกิดวันพฤหัสนะ ว่าสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวขอสับไพ่ก่อนคนเกิดวันพฤหัสนะคะ โอเค วันพฤหัส คนเกิดวันพฤหัสกำลังสิบ สิบเก้าเนาะ กำลังสิบเก้า พระพฤหัสบดี อ่า ทำเงินสักสิบ สิบเก้าบาทอะ เงินสิบเก้าบาททำบุญหน่อย ทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์ก็ดีนะ อ่า นี้เตือนนิดนึง หรือถ้าหากคุณไม่ทำโรงพยาบาลสงฆ์ ก็ถ้าหากคุณอยากทำบุญชนิดไหน ที่คุณรู้สึกแบบค้างคาใจอยู่อยากทำอ่ะ สิบเก้าบาทก็ได้ โอน โอน สิบเก้าบาทเลยนะ แล้วก็อธิษฐานดีๆ ให้สำเร็จในเรื่องไหนเรื่องไหนก็บอกไป อ่ะ โอเค เราจะดูกันห้าเรื่องเหมือนเดิม งาน เงิน ความรัก สุขภาพ โชคลาภนะ เมื่อกี้เหมือนกับเป็นทริคเล็กๆน้อยๆ เสริมให้นิดหน่อย อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเลย ขอเริ่มที่เรื่องงานก่อนนะ คนเกิดวันพฤหัส วัน วันพฤหัส เรื่องงาน โอเคงานค่อนข้างหนัก คนเกิดวันพฤหัสตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลยนะ งานหนักมาก มีภาระมีอะไรเข้ามาเยอะตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลยนะ วันพฤหัส ต้องแบกรับหน้าที่ความรับผิดชอบค่อนข้างสูง แล้วก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากในช่วงต้นสัปดาห์นะ เหนื่อยจนไม่แน่ใจว่าความเหนื่อยในเรื่องงานเนี้ยส่งผลไปให้กลางสัปดาห์คุณเกิดความปล่อยวางอะไรบางอย่างเกี่ยวกับงานลงไป เหมือนกับว่างานบางงานเนี่ยให้ผลตอบแทนที่ดีมากเลยนะ แต่เหมือนกับคุณไม่เอาแล้วอะ มันเหนื่อย มันเหนื่อยเกินไป คุณรู้สึกว่ามันไม่คุ้มถึงจะได้เยอะแต่ไม่คุ้ม บางคนเนี่ยอยากได้อิสรภาพแล้ว อยากเปลี่ยนงานแล้ว อยากไปที่ใหม่แล้ว หรืออยากปรับอะไรเกี่ยวกับงานของตัวเองแล้ว ไม่อยากทำเหมือนเดิมแล้ว เพราะว่ามันเริ่มตัน มันเริ่มสุดทาง แม้ว่าจะได้ค่าตอบแทนผลตอบแทนสูง หรือได้อะไรเยอะก็ตาม มันไม่สามารถที่จะจูงใจคุณไว้ได้แล้วอะไรแบบเนี้ย อาการเบื่อหน่ายเนี่ยจะเกิดในช่วงกลางสัปดาห์ ไม่รู้เพราะว่าเจองานหนักมากในช่วงต้นสัปดาห์หรือเปล่า มันทำให้คุณส่งผลแบบตัดสินใจอะไรในช่วงกลางสัปดาห์แบบนี้ เดี๋ยวแอบเปิดเพิ่มสักหนึ่งใบนะ อ่า แต่ว่าไม่เรื่องงานเนี่ยสวยมากนะ คือ บอกเลยได้เลยว่าการเปลี่ยนแปลงที่จะเข้ามาในเรื่องงานของคนเกิดวันพฤหัสเนี่ย จะนำส่งให้ไปสู่สิ่งที่ดีกว่าแน่นอน ถ้าหากคุณคิดอยากเปลี่ยนสายงานหรืออยากจะทำงานหรือทำอะไรเพิ่มเนี่ย บางทีพอเชื่อเซนส์ตัวเองมันอาจจะดีกว่าก็ได้ แต่ไพ่ขึ้น The Star ผู้บรรลุความสำเร็จก็คือเรื่องงานเนี่ยสำเร็จแน่นอน ไม่ว่าคุณจะเลือกเส้นทางไหน เท่าที่ดูนะในช่วงสัปดาห์นี้ กับอีกอย่างหนึ่ง เท่าที่ดูช่วงปลายสัปดาห์เนี่ย มันจะมีความขลุกขลักเรื่องงานนิดนึง บางคนอาจจะมีการเปลี่ยนสายงานไปแล้วหรือเปล่า หรือเปลี่ยนเรื่องงานไปแล้วหรือเปล่า มีการโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่หรือปรับเปลี่ยนงานของคุณค่อนข้างพอสมควร เยอะพอสมควรนะ จะมีปัญหาเข้ามาเป็นระยะระยะ แต่ว่าไม่ใช่ปัญหาใหญ่ เป็นปัญหายิบยิบย่อยๆ เล็กๆน้อยๆ แต่ก็ต้องคอยรับมือแก้ไขกันไปเรื่อยๆ แต่โดยรวมหรือ โดยรวมแล้วเนี่ย งานยังไปได้ค่อนข้างโอเคอยู่ ต่อให้มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายหรืออะไรก็ตามนะ มีการสับเปลี่ยนหน้าที่อะไรบางอย่าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือพอ The Star ขึ้นมาผู้บรรลุความสำเร็จคือเรื่องงานสวยจริงๆ สัปดาห์นี้เรื่องงานสำเร็จได้ด้วยดี มันจะเป็นไปตามที่คุณค่อนข้างตั้งใจพอสมควรเลยนะ ถ้าหากใครตั้งใจอยากจะลาออกเปลี่ยนงานเนี่ย หรือตั้งใจอะไรไว้เนี่ย เหมือนว่ามันจะสำเร็จนะ หรือถ้าหากใครวาดหวังว่าอยากจะทำมาค้าขายดีได้ยอดดีเลย ได้ยอดปัง ใบนี้ขึ้นมาแสดงว่าน่าจะได้นะ มีแนวโน้มได้ มีแนวโน้มสำเร็จเรื่องงานค่อนข้างสูงนะจ๊ะ ไม่ว่าคุณจะเลือกแบบไหนก็ตามนะ อ่า โอเค เรียบร้อย เราไปดูเรื่องการเงินกันบ้าง คนเกิดวันพฤหัส โอเค การเงิน การเงินคนเกิดวัน วันพฤหัสไม่ ไม่ค่อย ไม่ค่อยโอเคเท่าเรื่องงาน ช่วงต้นสัปดาห์เหมือนไพ่เตือนว่าให้เก็บเงินเก็บทองอย่าเพิ่งใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย ให้รู้จักเก็บรู้จักใช้ไว้เยอะๆนะ เพราะเหมือนมันมีโอกาสที่จะต้องมีเหมือนกับมีเหตุอะไรใน ในอนาคตแล้วคุณจะได้มีเพียงพอที่จะเงินตรงเนี้ยจะได้เอามาจัดการอะไรหลายๆอย่างต่อไปในอนาคต กับอีกอย่างหนึ่ง ถ้าหากไม่ใช่ ไม่ใช่กรณีนี้ จะเป็นกรณีที่ว่าคุณมีความงก ในช่วงต้นสัปดาห์ คือไม่อยากจ่ายเงิน ไม่อยากเสียอะไรเลย มีความงกขึ้นมา ทั้งๆที่ปกติคนเกิดวันพฤหัสส่วนใหญ่เนี่ย จะชอบทำบุญ ชอบเปย์ ชอบช่วยเหลือคนอื่นเยอะๆ พอสมควร แต่คราวเนี้ยไม่รู้สัปดาห์นี้เกิดอะไรขึ้น ช่วงต้นสัปดาห์มีความรู้สึกว่าไม่อยากเสียเงินอะ อยาก อยากเก็บเอาไว้ของมันจะมีความแบบงก ความงกงกเค็มๆขึ้นมานิดนึงในช่วงต้นสัปดาห์ แต่เชื่อเหอะคุณคงมีเหตุผลของคุณนั่นแหละ ถ้าหากไม่ใช่กรณีนี้ก็คือไพ่เตือนว่าให้เก็บเงินไว้ก่อนเท่านั้นเองจะแปลได้สองอย่าง ถ้าใบนี้ขึ้นมานะ อ่า เรื่องเงิน กับอีกอย่างนึงช่วงกลางสัปดาห์สองดาบขึ้นมาหลักการเงินไม่ค่อยสวย ช่วงกลางสัปดาห์เนี่ย มันเหมือนกับมันคุณรู้สึกว่าเดี๋ยวมัน มันจะต้องมีเหตุอะไรบางอย่างให้คุณใช้จ่ายออกไป โดยที่คุณเองก็แบบ งงๆอ่ะ เอ้ย แต่แบบมันต้องจ่ายก็คือต้องจ่าย บางคนระวังถ้าสองดาบขึ้นมาเนี่ย รายจ่ายมันมากกว่าสองทาง แล้วมันจะเหมือนกับโดนสับขาหลอกอะไรสักอย่างก็ไม่รู้ ทั้งๆที่ไม่น่าจ่ายก็ต้องจ่ายอ่ะ มันมึนๆงงๆ เอ๊ะ จ่ายซ้ำจ่ายซ้อน อันนี้ก็จ่ายแล้ว เอ้า นี่ก็ต้องจ่ายอีกเหรอวะ อะไรอย่างเงี้ย ให้ระวังเรื่องเอกสารหรือระวัง อะไรที่เหมือนกับถ้ามีอะไรที่เกี่ยวกับเอกสารการเงินต่างๆ นะ มันระวังมีการจ่ายซ้ำจ่ายซ้อน ให้ระวังเรื่องนี้ไว้นิดนึง เออ กับอีกกรณีหนึ่งถ้าสองดาบขึ้นมาเนี่ย มันจะเหมือนมีเหตุอะไรบางอย่าง ที่จะทำให้การเงินของคุณมันรั่วไหล อืม แล้วมันจะเสีย เสียไปแบบว่า จะ จะบอกถูกหลอกก็ไม่เชิง มันไม่ใช่เชิงถูกหลอก แต่มัน มันเป็นการโดนปิดหูปิดตาไม่ให้รู้ความจริงแล้ว กลายเป็นว่าคุณเสียเงินเสียทองไปโดยที่คุณก็ไม่ ไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วมัน มันคืออะไรกันแน่ มันค่าอะไรวะ มันจ่ายอะไรเนี่ย มันคืออะไร ทำไมถึงต้องจ่าย งง แบบไม่ได้รับความกระจ่างชัดกับเรื่องเงินที่เสียไปสักเท่าไหร่ เออ หรืออีกกรณีหนึ่งนะ <chuckles> มีเหตุให้ ให้จ่ายแบบ ไม่ลืมหูลืมตา <chuckles> อะไรประมาณนั้นเลยอ่ะ เออ ไม่ลืมหูลืมตา ช่วงกลางสัปดาห์นะ แอบเปิดเพิ่มนิดนึง เอาแน่ๆชัวร์ๆ อืม เออ ใช่ โอ้โห The Death ขึ้นมา ระวังโดนโกง ระวังโดนหลอกนะ ขึ้นมาอย่างนี้รู้เลย ระวังโดนโกง ระวังโดนหลอก ระวังโดนปอกลอก แล้วแบบเสีย เสียเยอะก้อนใหญ่ ช่วงกลางสัปดาห์ ช่วงกลางสัปดาห์ โอ้ ไพ่พระฤาษีขึ้น ให้เหมือนไพ่ ไพ่เตือนว่า ให้มีสติเยอะๆ และมักน้อยสันโดษในช่วงกลางสัปดาห์ให้มากๆ ใครเข้ามาอะไรยังไงช่วงนี้ให้ฟังหูไว้หูนะ ไม่ว่าเขาจะพูดหว่านล้อมชักแม่น้ำทั้งห้ายังไง ให้คุณเสียเงินคุณก็อย่าไปหลงคารมเสียเงินเสียทองให้ใคร หรือกับอะไรเลยในช่วงกลางสัปดาห์ ถ้า ถ้าเป็นไปได้นะ ว่าใครปลีกวิเวกไม่ยุ่ง ไม่ยุ่งไม่จ่ายไม่วุ่นวายอะไรกับใครได้เลย ช่วงนี้จะดีมาก เออ ระวังแก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วยอีกอย่างหนึ่ง <chuckles> กลัวเจออะไรแบบนั้นน่ะ หรือไม่ก็โดนแบบให้กดไอ้นู่นไอ้นี่แล้วสูญเงินอะไรเงี้ย เออ ให้ระวังเรื่องบัญชีธนาคารให้ดีช่วงกลางสัปดาห์นะ เออ ระวังเยอะๆ อ่ะ โอเค ถ้าหากผ่านช่วงกลางสัปดาห์ไปได้เนี้ย น่าจะโอเคแล้ว ไม่มีปัญหา ช่วงปลายสัปดาห์นี้เป็นช่วงทำเงินทำทอง ได้เงินได้ทอง งานมาพร้อมเงิน เงินมากับงาน ใช้ความสามารถตัวเองในการสร้างเงินสร้างทองมากๆเลย แล้วก็มันจะอยู่ในช่วงแบบ โอ๊ย เงินกำลังมีความสะพัด ใช้ความสามารถตัวเองสร้างเงินได้ อื้อหือ จังหนับมาก ในช่วงปลายสัปดาห์นะจ๊ะ อ่า เป็นว่าการเงินปลายสัปดาห์ดีกว่า ดีกว่าตั้ง ตั้งแต่ต้นสัปดาห์กลางสัปดาห์เลยเนี่ย ปลายสัปดาห์การเงินดีที่สุดสำหรับคนเกิดวันพฤหัสนะ โอเค รักษาตัวให้รอดไปจนถึงปลายสัปดาห์ให้ได้ในเรื่องการเงินนะ อ่า โอเค เราไปดูความรักกัน ความรักคนเกิดวันพฤหัส ความรัก โอ้ ฮ่า ๆ บอกเลยความรักคนเกิดวันพฤหัสไม่ว่าจะโสดหรือมีคู่นะ ระวัง ระวังเรื่องติฉินนินทา ระวังเรื่องใส่ร้ายป้ายสี ระวังเรื่องการพูดการจา ทำร้ายจิตใจ ทำร้ายน้ำใจคนรัก หรือตัวคุณเองนั่นแหละเป็นฝ่ายโดนกระทำให้ต้องเจ็บช้ำน้ำใจ หรือไม่ก็อีกกรณีคือไปทำเขา ไปพูดตรงเกิน หรือพูดขวานผ่าซาก แล้วคือลืมว่าอีกฝ่ายจะรู้สึกยังไงหรือรับได้ไหม คือลืม หรือไม่ก็ตัวคุณเองนั่นแหละ โดน โดนพูดแบบนั้นใส่ อ่า ช่วงต้นสัปดาห์นะ ให้ระวังเรื่องความพูดคำจา ระวังการอยู่กับสังคม กับเพื่อน กับครอบครัว กับคนรัก ให้ระวังเรื่องคำพูดเยอะๆ อีกอย่างหนึ่ง อีกกรณีหนึ่งนะ อันนี้กรณีถ้าหากคุณเป็นคนพูด ให้ระวังเรื่องการพูด แต่อีกกรณีหนึ่งคืออีกฝ่ายเป็นฝ่ายพูด ถ้าคุณเป็นฝ่ายโดน เป็นฝ่ายโดนนะ โดนพูดไม่ดีใส่ หรือโดนพูดแบบไม่ได้นึกถึง ไม่ได้นึกถึงหรือไม่เข้าใจหัวจิตหัวใจของคุณ แล้วพูดออกมาตรงๆ ตำหนิกันตรงๆ หรือแบบพูดตรงๆ เจ็บช้ำน้ำใจเนี่ย ไพ่ขึ้นว่าให้คุณรักษาใจดีๆ มันอาจจะมีกรณีอย่างนี้เกิดขึ้นได้ในช่วงต้นสัปดาห์นะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณนะ อ่า ให้ระวัง มันจะมีความเสียใจเพราะคำพูดกันค่อนข้างเยอะในช่วงต้นสัปดาห์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคาดว่าน่าจะเคลียร์กันได้เรียบร้อย คุยไปถึงจะเจ็บปวดใจแต่สุดท้ายก็ได้เคลียร์ เพราะว่าช่วงกลางสัปดาห์เนี่ย ถามความรัก The Lovers ขึ้น ผู้มีความรักขึ้น ความรักสดใสช่วงกลางสัปดาห์ดีขึ้น บางคนอาจจะทะเลาะเบาะแว้ง ห่างกันสักพักช่วงต้นสัปดาห์หรือเปล่าไม่รู้ กลางสัปดาห์กลับมาคืนดี อืม ความรักสวยงามในช่วงกลางสัปดาห์อย่างมาก ไม่ว่าจะโสดจะมีคู่อะไรก็แล้วแต่ช่วงกลางสัปดาห์เป็นช่วงที่ความรักสดใสที่สุด ถ้าหากมีคนเข้ามาในช่วงนี้สาวโสด คนโสด หนุ่มโสด เออ ให้พิจารณาไว้นิดนึง น่าสนใจ น่าสนใจ แต่ถามว่าระยะยาวดีไหม ไพ่ไม่บอก บอกแค่ว่าน่าสนใจ ช่วงนี้กระชุ่มกระชวยจิตใจเบิกบานในช่วงกลางสัปดาห์ ต่อไปปลายสัปดาห์ ปลายสัปดาห์ส่วนใหญ่ความรักไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ เหมือนกับจะวุ่นวายไปกับเรื่องชีวิตด้านอื่นมากกว่า โดยเฉพาะเรื่องงานเรื่องเงิน หรือถ้าหากเป็นเรื่องในครอบครัวก็จะต้องเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับชีวิตประจำวันหรือภาระหน้าที่ของแต่ละคน บทบาทของแต่ละคนมากกว่า อะไรที่มันเกี่ยวกับความรักความรู้สึกในจิตใจช่วงนี้ไม่เด่นชัด เหมือนต่างคนต่างจะต้องแบบจัดการหน้าที่ภาระของตัวเองให้เสร็จสิ้น บางคนอาจจะมีการเหมือนกับไม่ค่อยสวีท ไม่ค่อยสวีทกันเลยนะช่วงนี้ปลายสัปดาห์ไม่ค่อยหวานแหววเลย ไม่ค่อยโรแมนติกเลย ถ้าหากใครชอบความโรแมนติกหวานแหววความเอาใจใส่กันเยอะๆเนี่ย ช่วงนี้อาจจะนอยได้นะ อ่า โอเค แอบเปิดเพิ่มนิดนึง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเรื่องความรักอะดีมาก ค่อนข้างดี ค่อนข้างที่จะมั่นคง ค่อนข้างที่จะโอเคพอสมควรเลยนะ อีกอย่างหนึ่งถ้าหากใครที่มีบุตรหลาน มี ลูกมีหลาน เด็กเล็กในครอบครัวช่วงนี้อาจจะชื่นอกชื่นใจเป็นพิเศษ ลูกหลาน หรือคนที่เด็กๆกว่าเนี่ย เอาความชื่นอกชื่นใจมาให้ เออ นะ มิติของความรักช่วง ช่วงเนี้ย ช่วงปลายปลายสัปดาห์เนี่ย ต้องให้มันเกือบ เกือบจะพ้นสัปดาห์นี้ไปก่อนอะ ประมาณวันอาทิตย์ จากวันจันทร์เข้า เข้าสัปดาห์ใหม่เนี่ย จะแฮปปี้กับเรื่องความรัก เออ ค่อนข้างแฮปปี้ รู้สึกหัวใจมันกระชุ่มกระชวยไปเป็นเด็กน้อยพอสมควร หรือบุตรหลาน คนที่อายุน้อยกว่าเนี่ย นำพาความชื่นใจมาให้ อ่ะ ประมาณนี้นะจ๊ะ เรื่องความรักคนเกิดวันพฤหัส ต่อไปเราไปดูเรื่องสุขภาพกัน สุขภาพ สุขภาพแข็งแรงมาก สุขภาพแข็งแรงมาก คนเกิดวันพฤหัสนี้ไม่ค่อยมีอะไรเดือดร้อนในเรื่องสุขภาพในเรื่องในช่วงสัปดาห์นี้นะ ค่อนข้างดี เหมือนกับดูแลตัวเองได้ดีเลย จะต้นจะกลางสัปดาห์ปลายสัปดาห์ แต่เหมือนไพ่เตือนว่า อย่างเมื่อกี้ที่ตรงกับเมื่อกี้ที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นว่าเงินสักสิบเก้าบาทน่ะ ทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์หรือว่าคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยนิดนึง เออ แล้วก็อธิษฐานขอให้อะไรนะ ถ้ามีโรคภัยไข้เจ็บก็ขอให้ทุเลาอะไรแบบนี้ แล้วหากใครไม่ได้มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรก็ขอให้สุขภาพดี ขอให้แข็งแรง หรือว่าคนที่คุณรัก ครอบครัวของคุณ คุณพ่อคุณแม่ พี่น้องญาติ ที่ป่วยไข้อยู่เนี่ยได้ทุเลาได้หายนะ อาศัย ต้องอาศัยบุญตรงนี้เข้ามาช่วยนิดนึง เออ แล้วมันน่าจะดีขึ้นนะ อ่า เท่าที่ดูจากหน้าไพ่เหมือนไพ่เตือนว่าอยากจะให้สร้างบุญสร้างกุศลเกี่ยวกับเรื่องเนี้ยเพิ่มหน่อย ที่จะมาช่วยอุด อุดรอยรั่ว อุดรูรั่วเรื่องสุขภาพ ที่มัน มันพร่องอยู่ มันรั่วอยู่ มันเป็นจุดที่เหมือนกับวิบากเขาเข้ามาตีได้อะไรแบบเนี้ย อยากให้อุดนิดนึง อะไรประมาณเนี้ย เท่าที่ดูจากหน้าไพ่นะจ๊ะ อ่า โอเค นี่ไพ่เตือนมา แล้วก็เนี่ยเห็นพระราชาถือเหรียญมาด้วย อ่า อันนี้ต้องบอกนึกถึงท่านไหนอ่ะ ส่วนใหญ่ถ้าใบนี้ขึ้นมาแสดงว่าถ้าหากคุณเห็นแล้วนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาท่านไหน สะดุดใจท่านไหน ขอให้คุณทำบุญกับท่านด้วย นึกถึงท่านด้วย เวลาทำบุญอะไรแบบเนี้ย หรือไปกราบไหว้ขอพร ขอความเป็นสิริมงคล แล้วเผอิญขึ้นเกี่ยวกับสุขภาพคุณขอเรื่องสุขภาพก็ได้ จะของตัวเองหรือของครอบครัวได้หมด ได้เลย ให้ดูเอาเองนะ เพราะบางคนเห็นแล้วจะนึกแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ ให้เห็นหน้าไพ่ก่อน เพราะว่าแต่ละท่านนี่เกี่ยวข้องกับแต่ละท่านไม่เหมือนกันเนาะ อ่า โอเค ตามสายใยตามบุญที่สัมพันธ์ละกันเนาะ อ่า เอาเป็นว่าบอกไว้ประมาณนี้ วิธีเสริมวิธีแก้ อ่า โอเค เรื่องสุขภาพผ่านเราไปดูโชคลาภกันบ้าง โอ้โห คนเกิดวันพฤหัส ทั้งสัปดาห์ โชค โชคดีอะ โชคดีคือมา มีสุด มี เอ่อ มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ได้เงินก้อน มีสิทธิ์ได้โชคลาภ ชิ้นใหญ่ๆ ส่วนใหญ่มาจากครอบครัวคนรัก เน้นคือครอบครัว และจะได้ คือ Ten of Cups สิบถ้วยก็ขึ้น คือรุ้งขึ้นขนาดนี้ คือสวยตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลย ครอบครัวสมบูรณ์มีความสุข ทุกคนรักใคร่กลมเกลียวก็ถือเป็นโชคลาภนะ แล้วเผลอๆจะได้ความสมบูรณ์พูนสุข มาแบบเยอะมาก ตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลยอะ เออ คุณจะรู้สึกว่าเหมือนคุณแบบ เฮ้ย อย่างกับถูกลอตเตอรี่เลยอะ ไอ้สิ่งที่ได้มาเนี่ย หรืออะไรที่เกิดขึ้นกับชีวิตคุณในสัปดาห์เนี้ย เออ ดีมากเลย กลางสัปดาห์คุณก็เหมือน The Empress เลยผู้สุขสบาย คือมีความสุขมาก มันสมหวัง มันสมใจ มันดีไปทุกอย่าง แฮปปี้มีความสุขมาก โชคลาภใครที่คิดอยากเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงช่วงนี้ ก็ทำได้นะ อืม ทำได้ ทำได้มีสิทธิ์ที่จะได้ โชคดี โอกาสดี งานดี อะไรดี จะเข้ามาค่อนข้างเยอะมาก หรือต่อให้มีปัญหาอะไร ด้วย ด้วยความที่พอไพ่ตำแหน่งโชคลาภขึ้นเนี่ย ปัญหาที่คุณเจอเนี่ย น่าจะได้รับการแก้ไขแถมดีมากด้วยนะ ถ้าหากใครอยากมีลูก ไม่ติดสักทีเนี่ย จะ น่าจะติดละ น่าจะได้ อืม น่าจะได้แล้วล่ะ ถ้าหากใครอยากมีลูกนะ เออ หรือหากใครต้องการสิ่งไหนอยากได้อะไร น่าจะได้แล้วแหละ อะไรที่ตั้งใจไว้มันน่าจะได้แหละ ในสัปดาห์นี้มันมีสิทธิ์ได้เยอะมาก สูง สูงมาก ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะ เก้าสิบ เลยด้วยบางคน มีสิทธิ์สมหวัง ในเรื่องอะไรที่วาดหวังตั้งตารอคอยไว้สูงนะ ดีมากโชคลาภสวย คนเกิดวันพฤหัสเห็นแล้ว โอ้โห ไพ่แบบว่าออกมาให้ชัดๆเลยว่าดีเลิศในเรื่องโชคลาภ ปังมากสัปดาห์นี้นะ โอเค เรียบร้อยจ้า คนเกิดวันพฤหัส ชอบกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันได้นะ สำหรับสัปดาห์นี้ขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ